YKJ Medical Clinic by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พามาให้ดูเคสจมูกโอเพ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับเคสนี้ค่ะทุกคนค่ะตามแคปชั่นเลยเนาะนะคะพี่ลินทำมาครบ สิบสี่ วันแล้วนะคะ หลังทำแบบแก้จมูกโอเพ่นด้วยเทคนิคหลังหูนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ครบรอบนะคะ สิบสี่ วันมาถอดเฝือกกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูทรงกันก่อนนี่นะคะ สิบสี่ วันหลายคนอยากรู้ว่าบวมช้ำมากน้อยขนาดไหนเนาะนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เคสนี้ สิบสี่ วัน ต้องถามพี่ลินว่าปกติเป็นคนบวมช้ำง่ายไหมคะ
ก็มากน้อยส่วนน้อยค่ะ
ส่วนน้อยนะคะ ก็อันนี้นะคะ หลังทำ สิบสี่ วัน ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยผิวไม่เท่ากันนะคะ บางคนบวมช้ำน้อย บางคนบวมช้ำมากเนาะ บางคนบวมง่ายนะคะ แต่ว่าคุณหมอกันเนี่ย
อืม
ถ้าสังเกตติดตามไลฟ์มาเนี่ย จะเห็นว่าคุณหมอกันมือเบามาก ประมาณแค่ สิบสี่ วันค่ะทุกคนค่ะ ก็รอยแทบจะจางหายหมดแล้วนะคะ อย่างในเคสนี้ สิบสี่ วันก็ไม่ค่อยเหลือร่องรอยให้เห็นแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราให้พี่พยาบาลนะคะ เริ่มถอดเฝือกจมูกกันเลยนะคะ แล้วก็จะได้มาลุ้นไปพร้อมๆกับพี่ลินเลยว่า ทรงจมูกที่ได้หลังแก้ไขด้วยเทคนิคโอเพ่นหลังหู สิบสี่ วันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่พยาบาลก็จะเริ่มเอาเฝือกแข็งออกก่อนนะคะ ของเราก็จะ ทับทั้งสอง layer เลยเนาะ ทั้งเฝือกแข็งแล้วก็เฝือกอ่อนนะคะ นี่เป็นไงจึ้งไหมทุกคน โอ้โห แค่นี้ก็แววสวยมาแล้วนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ จึ้งไม่จึ้ง จึ้งไม่จึ้ง โอ้โห ไหนพี่ลินดูกระจกหน่อย เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
อันนี้ สิบสี่ วันนะทุกคนยังมีความบวมอยู่นะ ยังไม่รัดแกนนะคะทุกคนค่ะ เพราะแค่ สิบสี่ เท่านั้นวันเท่านั้นเองนะ เพิ่งถอดเฝือกออกเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย เป็นยังไงบ้างความรู้สึกแรกหลังที่เราได้ดูกระจก
สวยมากถูกใจค่ะ
ถูกใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเคสนี้นี่โอ้พิเศษมาก เพราะว่าไม่ได้อยู่ไทยด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะพี่
อยู่ไต้หวันค่ะ
อยู่ไต้หวันคือตั้งใจบินมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าดูคุณหมอกันที่เดียวมาส่องตลอดสองปี
ค่ะดูรีวิวมาสองปีแล้วก็ชอบหมอที่เขา ให้เข้ากับหน้าเราทรงดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหมอกันก็มือเบาเข้ากับหน้าเราได้มาก
แล้วคือตั้งใจตั้งใจมาที่นี่เลยใช่ไหมคะ
มีละมุนมากใช่ค่ะ ใช่ค่ะตั้งใจมาที่นี่เลยค่ะตั้งใจหาหมอกันอย่างเดียวค่ะ
ตอนตอนอยู่ที่นู่นเราได้บินมา consult อะไรก่อนไหม หรือว่าตัดสินใจว่าฉันจะทำที่นี่แหละ มาจำรอยมาเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราดูรีวิวมานานแล้วค่ะ
โอ้โห แทบจะเป็นแบบว่าพูดแทนเซลล์ได้แล้วใช่ไหมศึกษามานานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เคยค่ะก็คือศึกษาศึกษาเราก็อยากดูว่าเอ้ยหมอกันนี่เก่งมากเลยอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขาทำออกมาแล้วสวยทุกคนอะไรอย่างงี้ไงคะ ก็เลย
นี่นะคะ
อยากให้หมอกันทำให้ออกมาดูดีสวยมากเข้ากับหน้าเรา
แล้วอะไรเป็นตัวตัดสินใจเพราะว่าพี่ก็อยู่ไกลด้วยแล้วก็ยังไม่ได้เข้ามาพบกับคุณหมอศึกษาแต่แค่รีวิวหรือว่าดูตัวไลฟ์ใช่ไหม
รีวิวแล้วก็ ดูตัวอะไรแล้วก็ดูคนอื่นที่เขาทำออกไปเงี้ยอย่างหมอน้ำหนึ่งเงี้ยเพราะเขานี่คือเป็นดาราไอดอลเด็ดดังอะไรประมาณนี้จากที่เขาขี้ขี้เหร่ทำไมทำออกมาได้สวยขนาดนี้ก็รู้อยู่ว่าเงินเขากับเรามันคงจะต่างกันอะไรประมาณนี้ไง
อ่า แม่น้ำหนึ่งใช่ไหม่
ใช
ต้องบอกเลยว่าเคสนั้นคือแบบว่าอู้ทุกคนต่างกันพากันว้าวรวมถึงตัวแม่น้ำหนึ่งเองเนาะ
ใช่เพราะนั่นเลยคือคือครั้งคือคือเห็นน้ำหนึ่งครั้งแรกไงก็เลยว่าอ๋อต้องยังไงก็ต้องเอาของให้หมอกันทำให้ให้เหมือนของเขาอย่างนี้แต่ว่าเรางบเราไม่ถึงเยอะขนาดนั้นแต่ได้เท่านี้เราก็พอใจมากเลย
นี่นะคะ
อืม
ถือว่าแบบว่าอุ๊ยดูศึกษารีวิวมาอย่างดีเลยเนาะนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดูจากรีวิวลูกค้าจริง
ใช่ค่ะก็คือว่า ใช่
นะคะ
ดูหลายคนแต่ว่าแต่ที่อย่างพวกที่เขาคนอื่นที่เราดูเฉพาะจมูกอย่างเดียวนะเราไม่ได้ดูเคสดึงหน้าดึงทำตาหรืออะไรนี่ก็คือเราชอบมากก็คือน้ำหนึ่งที่ทำมาออกมาแล้วสวย
อ่า นี่นะคะ
ใช่เพราะว่าของเขาเป็นคนจมูกที่แบบทำหลายครั้งเหมือนกันแต่ขี้เหร่ไหม
ต้อง ต้องบอกว่าของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยใครดูก็บอกว่าเปลี่ยน
เปลี่ยนมากสวย
นะคะเปลี่ยนมากจริงๆคือแบบว่าอุ้ยสวยสวยแบบสวยมากตอนนี้นับวันยิ่งยิ่งสวยขึ้นไปใหญ่นะคะ
ใช่ เรา ใช่เราเป็นไอดอลเขาที่ว่าก่อนที่เขาเล่นในไลน์พวกอะไรเงี้ยพวกเราเคยเล่นกับเขาอย่างนี้ไง
ค่ะ อ่า
แล้วเห็นเขามาในนี้เราก็เลยเออดูมาตลอดแล้วก็ดูหลายคนมากแล้วก็น้องเบลอะไรนั่นก็ชอบมาก
อันนี้ตอนเลือกทรงพี่ลินเลือกทรงใครไปนะคะ
<laughs> ตอนแรกเลือกทรงของที่เป็นฝรั่งอะไอ้หน้าที่
อ่าพี่เจสซี่หรือเปล่าเอ่ยที่จะออกฝรั่งฝรั่ง
พี่เจสซี่คนนึงแล้วก็มีอีกคนนึงฝรั่งอีกคนนึงอะที่ว่าหน้า น่ารักที่จมูกเขาทรงแบบชื่ออะไรนะ
อ่าพี่เจนนี่น่าจะประมาณนั้น
ก็เออนั่นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ที่เลือกว่า
เพราะว่าของของคุณหมอเนี่ยก็ทำได้ทั้งก่อแล้วก็เกาเลยนะคะแต่ทางนี้เนี่ยคุณหมอก็จะมีการปรับอีกทุกคนปรับให้มันเข้ากับรูปหน้าของแต่ละคนเน่าะนะคะ
ใช่ใช่ อืม ใช พอออกมานี่ชอบมากถูกใจ
นี่นะคะอันนี้สิบสี่วันนะคะ อาจจะเทียบรูปก่อนทำนิดนึงค่ะ
นี่ค่ะ อืม
ของพี่ลินเป็นเคสแก้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่ลินเคยทำมากี่ครั้งแล้วนะคะ
ทำมาสามครั้ง
สามครั้งแล้วหรอทำเป็นแบบไหนมาบ้างคะ
ใช่ ก็ทำแบบซิลิซิลิโคนธรรมดาสั้นไม่มีงุ้มไม่มีอะไรใช่ไหมครั้งที่สองก็เป็นแบบงวงแบบงุ้มแล้วก็ตึงแล้วครั้งที่สามก็เป็นแบบธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วปัญหาล่าสุดที่เจอเนี่ยมันคือปัญหาอะไรทำไมถึงตัดสินใจอยากแก้
ก็คือตรงนี้มันจะใหญ่ใช่ไหม ใหญ่แล้วก็ตรงนี้ก็บานแบบมันไม่มันไม่ได้สูงที่เราอยากให้ได้ที่อย่างนี้ให้เล็กงุ้มประมาณนี้ไงอยากให้โด่งแล้วงุ้มลงมาอย่างนี้
นะคะ
นี่มันแล้วเราจะดูหน้าแบบเห็นไหมดูหน้าก่อนมันเปลี่ยนไปเยอะไหม
คือไล่สันมาใหม่เลย
อืม
อันเก่าไม่ใช่สันไม่โด่งนะ
ใช่
โด่งแต่มันอยู่ผิดตำแหน่งทุกคนค่ะ มันเลยทำให้ดูแบบว่าดูเหมือนหักซะมากกว่าจะโด่งซะอีกนะคะ
ใช่ ใช่ มันสูงแต่ว่าตรงนี้มันบานแล้วเขาไม่ทำแบบโด่งงุ้มใช่ไหม
ใช่ ปลายมันจิกลงข้างล่างเนี่ย
ใช่แล้วมัน
ถ้าทุกคนสังเกต
แล้วหมอบอกว่ามันไม่เท่ากันด้วยอย่างนี้ไง
นี่นะคะ
ปลายจมูกเราจะไม่เท่ากัน
ปลายจะมีความจิกความเหี่ยวอยู่เล็กน้อยที่ปลายจมูก
ใช่แล้วจะดูว่าหน้าดุอะไรอย่างเงี้ยจะเหมือนแบบหน้าดุดุเป็นแบบ ผู้ชายผู้ชายอย่างเงี้ยไงหมอบอกไม่หน้าไม่หวาน
นี่นะคะอันนี้คุณหมอก็ปรับนะคะ
อืม
แก้ทรงเนอะแล้วก็ไล่
ใช่
slope ใหม่ ทุกคนเห็น slope ไหม จากตรงนี้นะ คุณหมอก็ปรับมาขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้มันดูอยู่ประมาณหัวตา
ใช่ค่ะ
เอ้ยประมาณตัวชั้นพับตานะคะแล้วก็ไล่
ค่ะ ใช่
slope มา จะเห็นว่า slope ที่ได้เนี่ย มันโด่งแต่มันไม่ over มันไม่เกินสัดส่วน
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็มันทำให้หน้าของคุณพี่เขาเนี่ยดูหวานขึ้นด้วย
ใช่อืมใช่
ใช่ไหม รู้สึกว่าหน้าตัวเองหวานขึ้นไหม
ใช่ใช่ดูหน้าแบบเปลี่ยนไปมากแบบแบบว่าเปลี่ยนแบบไม่น่าทื่อๆแบบเนี้ยใครเห็นยังไง นั่นเราชอบ
ตอนอยู่ในเฝือกอะค่ะ มีคนรอบตัวได้เห็นบ้างหรือยัง ตอนเราใส่เฝือก
ก็ ก็เห็นนะเขาก็เขาก็เขาก็บอกว่าแค่ดูเขารู้ว่าว่ามันโด่งแล้วจะไปจมูกสวยมากเขาก็ประมาณนี้ไงเพื่อนก็อยากดูบอกว่ารอแกะเฝือกก่อน
เขาว่ายังไงบ้าง นี่ คือแววสวยตั้งแต่ในเฝือกเลยเนาะนะคะ
ใช่ก็ใครก็อยากขอดูขอถ่ายรูปขอดูหน่อยบอกว่ารอให้ถอดเฝือกก่อน
อ่า เดี๋ยวหันอีกฝั่งนิดนึงนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ใครอยากได้ทรงนี้นะคะ หรือมีหรือว่ามีปัญหาการทำจมูกมาแล้วนะคะ อยากแก้ไขนะคะ ก็สามารถปรึกษาได้นะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาแบบไหนนะคะ อย่างเคสนี้ที่บอกไปเลยนะคะ คือหน้าเก่าดูจมูกทำให้หน้าดูแข็งนะ ดูดุนะคะ แล้วก็ปลายจมูกงุ้มลงเป็นเหี่ยวนะคะ
อืม
ทำให้ไม่ได้สัดส่วนที่แบบที่ต้องการเนาะคุณพี่เนาะนะคะ อ่ะ ดูหน้าตรงกันนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
อันนี้แค่ สิบสี่ วันนะ ทุกคนยังมีความบวมนะคะ จะเห็นว่าฐานเดิมของ ของพี่ลินเนี่ยมาใหญ่อยู่แล้วเนอะพี่ลินเนอะนะ
ใช่ใช่ใช่
คุณหมอก็จะมีการปรับแก้แล้วก็ปรับโครงสร้างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะบวมกว่ากว่าปกตินิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีสันเล็กๆนะคะเคสนี้ก็ต้องมีการปรับแต่งเพื่อให้มันได้สันเรียวเล็กตามทรงที่คุณพี่เขาอยากได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่คุณหมอเก่งมาก
<laughs> นี่ติดตามมาสองปีนะทุกคน
อืม อืม
แล้วหลังจากที่เราติดตามมาตลอดสองปีแล้ววันนี้เราได้บินมาทำแล้วจนครบสิบสี่วันแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างกับการตัดสินใจครั้งนี้
ใช่ โอ้ถูกใจมากค่ะถูกใจประทับใจมากประทับใจหมอที่ทำออกมาแล้วได้สวยถูกใจค่ะ
นะคะ ระยะทางไม่ใช่ปัญหาของความสวยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวบินกลับวันไหนนะคะเนี่ย
วันที่ยี่สิบแปดค่ะ
อ่า วันที่ยี่สิบแปดนะคะ
ยี่สิบแปดค่ะ
ก็ถ้าใครอยู่ต่างประเทศแบบเคสพี่ลินเนี่ยก็สามารถมาทำได้นะ แต่ว่าแอดมินจะขอเวลาสักสองอาทิตย์ในการมาอยู่ไทยเนาะนะคะ เพราะว่าเราต้องทำแผลกันค่อนข้างบ่อยใช่ไหมพี่ลิน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือคุณหมอไม่ปล่อยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้พี่พยาบาลจัดการให้สามวันแรกนี่มาทุกวัน
อืม ดูแลค่ะดูแลดีทุกวันดูแลทุกวันเลยอยู่ตรงกรุงเทพประมาณห้าวันค่ะตรงนี้
นี่นะคะ ก็คือจะมาประมาณสามวันแรกแล้วก็จะมีนัดมาเรื่อยๆเนอะเจ็ดวันสิบสี่วันอย่างเช่นวันนี้ก็มาถอดเฝือกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะก็ถ้าใครสนใจทำโอเพ่นก็สามารถดูเคสพี่ลินได้นะคะ
ค่ะ
ถามเรื่องราคากับพี่ลินนิดนึง
ค่ะ
อย่างพี่ลินก็เคยมองว่ามันราคาค่อนข้างสูง
ใช่ค่ะ
หลายคนที่มองจากด้านนอกก็มันว่าเออมันก็สูงเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่พี่ลินได้จ่ายตังค์ไปแล้วและทำไปแล้วกับผลลัพธ์ที่พี่ลินได้พี่ลินว่ามันเป็นยังไงมันสอดคล้องกันไหม
คุ้มมากค่ะที่จะมาตอนแรกที่พี่ตัดสินใจทำว่าเอออย่างน้อยสามสิบนี่ราคาหลักแพงแต่ว่าคุ้มมากเหมือนที่เราทำถูกๆแล้วเราต้องแก้หลายๆครั้งใช่ไหมก็ถือว่ามันไม่มันไม่โอเคแต่ถ้าเกิดเรายอมเสียครั้งเดียวแต่ทำออกมาต้องหาต้องดูหมอหรือว่าที่เราที่เราชอบด้วยนะคะถ้าเกิดเราถูกใจหมอคนไหนแล้วทำออกมาเป๊ะโอเคเราเสียแค่นี้เราถือว่าคุ้มค่ะคุ้มค่ามากค่ะ
นี่เนอะเพราะอย่างพี่ลินเนี่ยก็ทำมาแล้วสามครั้ง
ใช่ค่ะ
อ่านะคะมาบวกกันเนี่ยเผลอๆแบบว่าอุ้ยแพงกว่าอีกอะไรเงี้ยสำหรับบางคนใช่ไหมหรือว่าพอๆกันเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พอ พอใช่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  ใช่พอๆกันครั้งแรกขนาดทำที่กับหมอครั้งแรกครั้งที่สามก็เกือบหกหมื่นอะหกหมื่นนะคิดดูใช่ไหมล่ะแต่เราก็คิดว่าเออยังไม่นี้แต่เราคิดว่ายอมเสียเงินตรงนี้ถึงจะราคาสูงแต่เราว่าคุ้มมากค่ะ
อืม ดีกว่าเสียน้อยเสียมากใช่ไหม่
ใช ค่ะใครๆเขาก็คิดว่าวิราคานี้ไม่มีใครอยากอันนี้แต่เราชีวิตครั้งนึงเราทำมาเราก็ให้รางวัลกับตัวเองไงหน้าตาเราเป็นสิ่งสำคัญถูกไหมคะ
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าหน้าตาคือใบเบิกทางจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณหมอบอกว่า จะทำยังไงเงี้ยเขาไม่ตัดปีกให้เราเขาถือว่าหมูเฮงของเราจมูกของเราคุณหมอก็พยายามจะทำให้แบบดูดีดูขึ้นปรับแต่ก็ขอบคุณคุณหมอกันนะคะที่ทำให้เราแบบประทับใจมากออกมาชอบมากค่ะตรงนี้
และเรื่องปีกเนี่ยคือสำคัญมากเลยคือตัดแล้วตัดเลยนะทุกคนถ้าใครเผลอไปตัดเนี่ยคือเอากลับคืนมาไม่ได้นะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอจะดูโหงวเฮ้งดูสัดส่วนปีกว่าถ้ามันไม่เกินหรือโอเวอร์เกินไปคุณหมอจะไม่ตัดเลย
ใช่ค่ะใช่
อย่างทำ open เนี่ยมันก็สามารถช่วยทำให้จมูกแคบลงได้
ใช่ค่ะ
เนี่ยถ้าสังเกตหน้าตรงนะคะจะเห็นว่าปีกจมูกที่เคยกว้างเนี่ยตอนนี้มันถูกแคบลงเพราะมันถูกดึงขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ช่วงช่วงเว้นระยะระหว่างจมูกถึงปากตรงนี้ค่ะทุกคนหลังทำ open คือมันแคบลงทำให้หน้าโดยรวมที่เขาดูเด็ก แล้วก็ดูสมมาตรมากขึ้น
ใช่
นี่ขนาดยังบวมอยู่นะ
ค่ะ
กดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวให้พี่เขาส่งรูปมาอัปเดตให้ดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนก่อนจากการพี่ลินจ๋าฝากทิ้งท้ายสำหรับเพื่อนๆไม่ว่าจะอยู่ในไทยหรือยังอยู่ต่างประเทศเนาะ
จ้ะ ค่ะ
อยากให้รางวัลตัวเองสักครั้งค่ะพี่ลินค่ะแนะนำหน่อย
ค่ะอยากให้รางวัลตัวเองก็คือมาทำสวยเลยค่ะไม่ต้องเสียดายค่ะเงินก็เป็นเราหาได้ค่ะแต่ถ้าความสวยของเรานี่จะอยู่กับเราไปตลอดนานๆเลยค่ะใครสนใจมาทำกับคุณหมอกันได้เลยค่ะคุณหมอกันเก่งมากค่ะ
โอเคค่ะต้องขอขอบคุณพี่ลินมากๆเลยนะคะถ้าใครอยากดูเคสอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเคสแก้จมูกธรรมดาหรือว่า
ค่ะค่ะ
open แก้ open นะคะก็สามารถมาปรึกษาได้ขอรูปแอดมินดูได้เลยรีวิวรถแน่นเนอะจากพี่ลินจากที่พี่ลินดูมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่พี่ดูทุกช็อตทุกตอนพี่กดดูหมดในไลฟ์พี่ดูหมดทุกคน
นะคะเรียกได้ว่าได้โลโก้แฟนตัวยงมาแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ